นิสสันลดราคา Kicks ตัวท็อปเหลือ 999,000 บาท ราคาสวยแต่มีข้อแม้ คือ ซื้อยางมิชลิน 4 เส้น รับส่วนลด 2,600 บาท เปลี่ยนฟรีที่ B-quik และ Tyre Plus ทุกที่ หมดเขต 31 ตุลาคมนี้ที่ blackcircles.co.th เรื่องยางคลิกเดียวจบ พอพูดถึง Nissan Kicks ขึ้นมา มันก็มีเรื่องน่าแปลกใจไม่น้อยเลย คือยอดขาย Kicks เดือนกันยายน 2021 เด้งกลับมาที่ 217 คันอีกครั้งหนึ่ง และรุ่นขายดีที่สุดคือเกรด VL 2 Tone ราคา 1.1 ล้านกว่าบาท น่าจะเป็นเพราะคงมีการอัดส่วนลดระบายสต็อกรถยนต์และรถทดลองขับไป แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มของ Kicks ที่จะทำยอดขายหลัก 300 กว่าคันขึ้นไป ไล่บี้ Mazda CX-3 มีโอกาสไหม คิดว่าย่อมมีนะครับ ล่าสุดทาง Nissan Motors Thailand ได้ประกาศแคมเปญใหม่ล่าสุด แคมเปญสำหรับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาล Thank you Hero พิเศษสุดๆ ลดราคา Kicks VL ตัวท็อปจากล้านกว่าบาทเหลือแค่เพียง 999,000 บาท พระเจ้า เอาละคำว่าบุคลากรทางการแพทย์คือใครกัน เขาอธิบายมาดังต่อไปนี้ 1. แพทย์แผนปัจจุบัน หรือแพทย์ทางเลือก 2. พยาบาล 3. นักเทคนิคการแพทย์ 4. นักกายภาพบำบัด 5. เภสัชกร 6. พนักงานประจำ ลูกจ้างชั่วคราว พนักงานสัญญาจ้างในสถานพยาบาล หรือโรงพยาบาลของรัฐบาลและเอกชน และศูนย์การแพทย์ของรัฐ เมื่อรวมกลุ่มประชากรในกติกาทั้งหมด จะพบว่ามันมีเยอะเอามากๆเลยเชียวครับ แล้วพวกเขาเหล่านี้จะได้สิทธิอะไรบ้าง พวกเขาจะได้สิทธิ์ซื้อ Nissan Kicks e-Power ในราคาส่วนลด 50,000 บาททุกรุ่น ตั้งแต่เกรด E เป็นต้นไป ตามตารางที่ผมลงไว้นี้ทำให้ราคาเริ่มต้นเหลือแค่เพียง 899,000 บาท แต่ได้เกรด E มาแล้ว ตัว VL Top สุดเหลือแค่เพียง 999,000 บาทเท่านั้น ส่วนใครอยากได้ความพิเศษ ก็จงเลือกเกรด VL Two Tone หรือ VL Premier ที่เป็นตัวแต่งพิเศษก็ว่ากันไป ราคาพิเศษนี้มาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น1 Nissan Premium Protection 1 ปี และแคมเปญเร้าใจพิเศษไม่พอใจคืนรถได้ภายใน 30 วัน เท่าที่ดูหากใครซื้อ Kicks e-Power ที่มีส่วนลดเหลือ 999,000 บาทเป็นต้นไป จะได้รับสิทธิ์ดาว 5% ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือนด้วย และเข้าใจว่าเกรด E และ V ไม่สามารถใช้สิทธิ์เงินดาว 5% ผ่อนนาน 84 เดือนได้ แต่ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า Kicks ที่มีส่วนลดสูงสุด 50,000 บาททุกเกรด จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ดอกเบี้ย 0% ดาว 25% ผ่อนนาน 48 เดือนแต่อย่างใด ถ้าหากใครอยากได้ดอกเบี้ย 0% ต้องซื้อ Kicks ในราคาปกติเท่านั้นครับ แต่ไม่ว่าใครจะเลือกรับแคมเปญอะไร ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อ Kicks e-power จะได้รับข้อเสนอดังต่อไปนี้ ฟรี ประกันระบบ e-power 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน ฟรี รับประกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนาน 10 ปี โดยไม่จำกัดระยะทาง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์นิสสัน Premium Warranty จาก 3 ปีเป็น 5 ปี Roadside Service Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรี Safe Safe Platinum Package 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร เงื่อนไขของ Nissan Kicks จะหมดเขตภายในวันที่ 31 ตุลาคม 2021 เท่านั้น แต่จะต่อโปรหรือไม่อันนี้ต้องจับตามองกันอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร แต่เชื่อว่าคนภายในบริษัทอาจจะรับรู้มาบ้างว่าจากยอดขาย Kicks เดือนกันยายน 2021 เด้งขยับมาอยู่ 200 กว่าคัน เพราะด้วยอานุภาพที่มีส่วนลดและผู้ใช้ที่บอกปากต่อปาก มันก็อาจทำให้เกิดกระแสการซื้อขึ้นมา และเชื่อว่าถ้าปั้นแคมเปญดีๆ ก็อาจทำยอดขายทะลุ 300 คันต่อเดือน สูสีกับ Mazda CX-3 เลยก็ได้ แต่น่าเสียดายสุดๆเลยว่าถ้าหาก Nissan Kicks e-Power ตั้งราคาหน้าป้ายนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ โดยตัวท็อปสุด VL 999,000 บาท ไม่ถึงล้านบาท ยอดขายมีแนวโน้มที่จะไต่ระดับ 500-900 คันต่อเดือน แบบสบายกว่านี้เยอะ เพราะชะตากรรมของ Nissan Kicks และ Mazda CX-3 คล้ายกันพอสมควรคือเป็น SUV ขนาดเล็กที่ไม่มีตัวเทียมในตลาดมากนัก เลยจำเป็นต้องเทียบเบนช์มาร์กกับตลาดที่มีอยู่ แต่พอ Mazda ปล่อย CX-30 และ Toyota ปล่อย Corolla Cross ในราคาห่างกันแค่ 100,000 บาท มันก็ทำให้รถ 2 คันนี้ขายออกยากมากๆ เพราะขนาดตัวรถแทบจะเป็นคนละขนาดกันเลย จนทำให้ Mazda ต้องชิงลดราคา CX-3 ล่วงหน้าก่อน และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีจนเราคิดว่ามันควรจะต้องมี CX-30 โฉมใหม่ในไทยด้วยซ้ำ เอาเข้าจริง Nissan Kicks ในเมืองนอก มันเป็นรถที่เน้นบุคลิกขับขี่สนุกสนาน ราคาไม่แพง เอาใจวัยรุ่น ไม่ได้พัฒนาเพื่อครอบครัวเป็นหลัก เหมือน Corolla Cross ซึ่ง SUV ใน segment ระดับนี้แทบจะไม่มีขายในเมืองไทยเลยด้วยซ้ำ สังเกตจากการออกแบบภายในห้องโดยสารตอนหลังจะพบได้ว่ามันเป็นรถที่พอนั่งได้สำหรับการไปเที่ยวไปเยี่ยวกับเพื่อนๆครบ 5 คนเท่านั้น แต่สำหรับครอบครัวนั้นบอกไว้เลยว่าหลายคนอาจจะมีเสียงบ่น และยิ่งพอขึ้นราคาขายไปทะลุล้านบาท ก็ยิ่งทำให้หลายคนไม่เข้าใจไปกันใหญ่ เพราะถ้ายิ่งรถที่ราคาทะลุล้านบาทขึ้นไป ทุกคนจะต้องคาดหวังว่าเป็นรถแฟมิลี่ไปเสียหมด และความซับซ้อนในตลาด SUV มันมีสูง จนทำให้หลายคนเอา Kicks เปรียบเทียบกับ Corolla Cross เพราะราคาทะลุล้านบาทเหมือนกัน ถึงตัวรถเนี่ยจะห่างกันแสนบาท แต่ความแตกต่างในการผ่อนมีไม่เยอะมากหรอก พอสภาวะออกมาเป็นแบบนั้น ก็ทำให้เสร็จ Corolla Cross ไปสิ เพราะทั้งใหญ่กว่า ออปชั่นดีกว่า นั่งสบายกว่า ความสบายใจในภาพรวมก็ดีกว่า แม้หลายเสียงจะบอกว่าภายใน Corolla Cross ดูอึดอัด แต่ยอมรับความจริงว่าเนื้อที่ภายในของ Corolla Cross ต้องมีมากกว่า Kicks อยู่แล้วล่ะ ณ วันนี้เราบอกไม่ได้ว่าอนาคตของ Nissan Kicks จะต้องย้ายการผลิตไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ แต่ก็ดูเหมือนว่า Nissan Kicks เนี่ยแหละ เป็นรถที่มีปัญหาน้อยที่สุดในกลุ่มเครื่องยนต์เบนซิน คือมีปัญหาด้านเทคนิคหรือ defect น้อยที่สุดเท่าที่นิสสันจากญี่ปุ่นเคยผลิตมา เสถียรมากๆ อย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ อาจมีปัญหานำเข้าแบตเตอรี่ที่เป็นปัญหาอุทกภัยคาราคาซังกันอยู่ แต่ถ้าเป็น defect ของรถเนี่ยผมว่ามีน้อยมากๆเลยน้อยมากกว่าอัลเมร่ารถขายดีของแบรนด์ตัวเองเสียด้วยซ้ำส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าใช้กำลังขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก รุ่นเดียวกันกับ Nissan Leaf ที่ขึ้นชื่อว่ามีความอึดเสถียรสุดๆ แล้วเครื่องยนต์เนี่ยทำหน้าที่เบาบางลงไปมากทำให้เราไม่ค่อยเห็นความจุกจิกของระบบส่งกำลัง ถือเป็นเรื่องราวดีๆของนิสสัน แต่ก็น่าเสียดายมากๆว่าถ้าไม่มี e-power ขายในระยะสั้น ก็ขอภาวนาให้ต้นทุน e-power มันต่ำลงกว่านี้ เราน่าจะได้เห็นใน Almera e-power กันบ้าง แต่อย่างว่ารถที่ทนทานมากๆ อาจจะไม่ใช่โจทย์ของรถขายดีในวันนี้ก็เป็นไปได้ ไม่เช่นนั้น Toyota ก็จะต้องขายดีมากทุกรุ่น แต่ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เราก็อยากเห็นราคาป้าย Kicks e-power ตัวท็อปเหลือสัก 899,000 บาท หรือ 900,000 กว่าบาท และนิสสันจะรู้ว่าลูกค้าจะตอบรับดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนกัน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ